ก็จะได้
ทีมงานไทยทำขึ้นไปเที่ยวภู
เมื่อกี้นี่นะฟอร์จูเนอร์นะ
เที่ยว
เขาจะไปข้างหน้า
เที่ยวเที่ยวของขึ้นกัน
มันสะเทือนไปกล้อง มือสะเทือน
ได้ที่ออกรถ
หายใจในห้อง
ได้ต่อลูกงาน
ลุยเลยรถเขาลุยเลย รถเขาลุยได้ อ่าเครื่อง คอนเทนเนอร์นี่จะคือขึ้นไปได้เนาะ
เออ
รถนี่เออขึ้นไปได้
นี่ ตามเลยฟอร์จูเนอร์
บ่ได้หรอกมันบ่ได้แถว
ส่งล่างมันบ่ได้ ทาง
รถเขาในหัวมันน้อยอยู่แล้ว รถเขามันน้อยแล้ว
เรียบร้อยป่ะ
แล้ว ได้นะอยู่พี่พี่พี่อยู่พื้นพี่ โอ้ยข้างนี่ฮะ มันตกหน้าล่างพี่นะมันตก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เห็นก้อนบักใหญ่
ไป เราเรา เนี่ยตกแท้
ก้อนหิน
ใหญ่ใหญ่ว่ะ ได้
อ่าทาง อันนี้เป็นรถขบวนการเขาเนาะรถมาน้ำเดียวกันนี่แหละ รถรถพี่น้องเขาเองเนาะ
นี่เนี่ยสิมันขึ้นไปได้เลย ความประกวดเนาะคนส่วนนี้เนาะ
อ่าทางบักคัก อ่าห้อยรถจักรกันเนาะพี่เล็กขนาดจะเป็นคุ้มไปเลย โลมไม่อยากเข้าบ่
อย่างพอนั้นสิบ่ได้นะ
ตอนนี้บ่ได้ฟอน สโลว์มาเข้าอ่ะ สโลว์มาเข้า ไปข้ามบ่
มาได้มาได้มันคาแล้ว หิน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  หินมันเล่น หินมันไง มันนี่มันไง
เด้อเด้อเด้อ ว้าเด้อ เออ
ขึ้นมาได้แล้วมันนี่มัน โอ้ยไป
<laughs>
แบบนี้ก็เป็นเป็นแบบนี้เลยแหละ แถวนี้เทิงเป็นหิน หินใหญ่เลยนี่นะ
โป่งหน้ามา เปลี่ยนโป่งหน้าเนาะใส่โป่งหน้าเนาะ บ่อยากอันนั้นเนาะก๊อกก๊อกก๊อก
ก็แล้วนะ
หมดขนาดนี้
มาแต่เช้าเหรอ ขึ้นไปลิ้น มีเวียก มีเวียกมันจะลิ้น
หนึ่งสองสามเองไปที่โลก หนึ่งสองสาม
สบายดี
สบายดี
มื้อนี้มาพบกับช่องสาวนาพาซิม
ชาวนาพาซิม
เพราะว่ามื้อนี้ สิพามาเที่ยวเขื่อน
น้ำมังสาม
น้ำมังสาม
อืม
เพราะว่าตอนที่ขึ้นมาว่าสิถ่ายละ
ฝนตกฝนบ่เป็นใจอากาศบ่เป็นใจเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นฝนตกแฮง เดี๋ยวมื้อนี้
ขอขอขอบ่เปิดหน้าเนาะเพราะว่าเฮางามหลายเฮาพาเที่ยวซื่อๆแต่ว่าบ่ขอบ่เปิดหน้าเนาะ
สิให้ อ่าสิให้เบิ่งเนาะ ป่ามักซิดา นี่
อันนี้แม่นอย่างมาสิดาธรรมชาติบ่ได้ปลูกมันเกิดเองของเพิ่นเอง
เออมันเป็นตามธรรมชาติเป็นป่าเลย
อืมมันเกิดขึ้นเอง ธรรมชาติ
มักซิดา ภาษาไทยคืออะไรก่อน
ฝรั่งนะคะ
ฝรั่ง
เออฝรั่งค่ะ
ฝรั่ง
ภาษาอังกฤษเด้เจ้า
เออเนาะฝรั่ง
อันนี้เด็ดกินกินโซเลยโซ แซ่บแซ่บ มีต้นแซ่บแล้วก็ต้นบ่แซ่บบางต้นก็แข็งแข็ง ทายมักสีดาที่ว่ามันเห็นต้นหลายๆเพิ่นเบิ่งนะนะคะคุณชมเบิ่ง ที่ว่ามันสุก
หลายอีหลีนะพี่น้องหลายเฮหลายว่า
ฮะ
จุ่มเข้าเบิ่ง
อ่ายังมันจะบ่สุกเถื่อ
มาสาวนาสิ ซิมให้เบิ่งเนาะ เอาหมากนี่ซะ หลายอีหลี อ่าสาวนาสิซิมให้เบิ่ง เสร็จก่อน หมากบักใหญ่ๆหมากสีดา ข้างในมันจะเป็นสีขาวแต่ว่ามันสุกแล้วแต่มันเป็นสีดาในขาว แซ่บหวาน
บ่เป็นตะกินไปเดี๋ยวเราคันกินแล้วแปลว่าใครคือเจ้าของช่องเนาะ
ปิดมากอันนี้
เรื่องอายไหม ฝนตกมากลางทางก็ฝนตก เอ๊ะก็ชิมให้เบิ่งกันมันสุกแล้วจ้ะ
แต่ว่าเฮายังบ่ได้ใส่หม้อ
มันเป็นไหนขาวมันสุกแล้ว
ในข่าวระบาดบ่หรือว่ารสชาติที่ไหน
แซ่บ
หรือว่าบ่แซ่บเลยแล้วมันตัวพันผสมมาแซ่บ
โอ้
อ๋อ
นี่นะ
มักซิดาเนาะหลายเทหลายว่า กินกับบ่ร้อนนะไผต้องการนะเอามามากินเลยเนาะ อยู่ภูเขาควายเนาะ ป่าสงวนภูเขาควาย มันเป็นเป็นแบบเป็นป่าเป็นป่ามักซิดาเลยพี่น้อง หลายหลาย ตัดแล้ว
ย่างเรียบน้ำมันไหม
เนาะมื้อนี้เราก็มาหลายคนมื้อนี้นะเนาะทีมงานเราพากันมาเที่ยวภูเขาควายเนาะมื้อนี้พาเอารถอีแตนขึ้นมา รถซิ่งเนาะขึ้นมาที่ภู
สนใจมารถพามา
ใครสนใจติดต่อได้ไอ้เคยพี่พาขึ้นมา
อันนี้มันเซฟเฟอร์นะ
เนี่ยมาเบิ่งเนาะมีเฮาเอาอย่างมากินนะมึง
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
นานา
ปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่อย่างทาปลาแดกอะเนาะ
บอ
ทาแล้วเนาะ มันยังอยู่บ่ทาจนใส่บ่แห้งแล้ว ค่อยเป็นผู้ใส่นะ
ปิ้งไก่
ตัวนี้
เฮีย
มันจะแซ่บเนาะ
ใกล้บ่ทันสุก
ยังพันปิ้ง
กินปิ้งไก่
สบายดีมื้อนี้อยู่
หน้าใหญ่เท่ากันเลยเนาะสองคนนี่นะ เอาไอ้นี่เพิ่นว่าหัวฟูๆนี่เพิ่นว่ากินอย่างก็โซสมผมเจ้านี่มาแต่ใส่ไหน
มาแต่ป่า
เอากินโซเพิ่นว่าจริงๆอะบ่แม่นเด้อเพิ่นสิรักกินคนเดียวเพิ่น
มาได้พี่น้องเด้อ ขาไก่เฮาได้มื้อนี้เขาเห็นเมื่อป้าแล้ว เห็นน้ำหลังมา
อันนี้ อันนี้เป็นพวกปิ้ง อันนี้เป็นเจ้าของไก่ถ้า สะเทือน เดี๋ยว อ๋อ
ต้องมีการสะเทือนเนาะ
มันต้องมีไม้กันสั่น
เราไม่ขึ้นเจอ
โอ้ทาง
นำมาฆ่ากัน
เจ้าของอันนี้นี่ที่บอก
ตอนเจอตอน
บอกรถพยาขึ้นนะ
รีโว
สบายนึงมันยากแต่บอนเดียวนี่แหละ
ยากคนเดียวนี่หนักกันหมู่เนาะ
เจ้าของตาดนี่ไง
ตอนมันเกิดเองเจ้าของ
มาได้ไงลายเลย
เอาเขาเอา
สุดยอด
สุดยอด